วันนี้เราจะออกเดินทางไปพิชิตยอดเขาเทวดากันนะ
ไม่เหนื่อยแน่
เหนื่อย
เหนื่อยแน่
<laughs>
มาดูกันว่าวันนี้เนี่ยเราจะต้องเจอกับอะไรกันบ้าง
นิดเดียวครับไม่เยอะ
โอ้
เดียวครับ
นิดเดียว
นั่งพักแปดรอบเอาผมครับ
นั่งพักแปดรอบไม่นิดแล้วแหละ
เอามาทำไม
ที่นอนผมเผื่อนอนไง
จำเป็นเหรอ
จำเป็นเด็กไม่งั้นคืนนี้ผมนอนไงพัดลมพัดลม
พัดลมเอาไปจริงเหรอ
เผื่อร้อนไง
เอาเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
เสื้อผ้าเสื้อผ้าผมไปได้อันนี้
ไปไปวันเดียวเองอันนี้เอาไปทำไมอ่ะ
อะไปไหนเราไปไหน
ผู้เตยเลอะปุ๊บล้างปั๊บเฮ้ยทีวีเอาไปทำไมทีวีอ่ะ
ล้างปั๊บ เผื่อล้างรถอยู่ไม่มีอะไรทำ
เฮ้ยเอานี่เอาไปทำไมท่อไผ่สีฟ้าเนี่ย
ป๊อปกู
พ่อพอพ่อ
ฮะ
พอเหอะพอรถมันใหญ่ต้องปีน
เดี๋ยวขึ้นไปล้างยังไงอ่ะ
โอ้
เผื่อเดินป่าแล้วเมื่อยไหม
อันนี้เราตากผ้าไม่ต้องเอาไปหรอก
ช่วงนี้หน้าอะไร
หน้าฝน
แล้วถ้าเสื้อเปียกทำไงช่วยกันช่วยกันไปเขาเทวดา
เฮ้ยอยู่ตรงไหน
หูเตย
เฮ้ยคุ้นๆนะล้อมันหลุดไหมเหรอ
ไปไป มาฮะ
ล้อหลุดนะที่นั่นอ่ะ
FortunerLeader S
ไปเลยเอา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นทางนู้น
เอานึกว่าจะให้ผมขับ
เออผมขับ
อ๋ออยากเป็นวินดีเซลใช่ไหม Fortuner เครื่องยนต์ดีเซลไง
ทำไมอ่ะ เครื่องยนต์ดีเซล
เออสองจุด
ประหยัดไหมประหยัดไหม
ประหยัดก็ต้องเป็นดอมินิกโทเรโต้ดิ
เป็นชื่อมีชื่ออื่นไหม
ใช่ไหม <laughs>
มีชื่ออื่นไหม
ดอมินิกโทเรโต้
เออชื่อให้มันติดติดกันชื่ออะไรนะ
ดอมินิกโทเรโต้
นั่นเหรอ
ใช่ไหมดอมินิก
อีกคนอีกคนชื่ออะไร
ไบอันคอนเนอร์
เออกูเอาคนนั้นดีกว่า
ไปครับ
อืม ไปยังเดี๋ยวกูไปรับตากล้องก่อนเฮ้ยทำไมเกียร์มันแข็งเฮีย
ไป ไอ้นี่มันหัวเข่า
มึงมาว่างอะไรตรงนี้ล่ะ
เออ
อืมจะได้ไปไหมเนี่ยไปรับตากล้องอืม
เอางี้เอางี้ไม่ไรเดี๋ยวผมเข้าเกียร์ให้เอาละ
อย่าอย่า เดี๋ยวมันไม่ซิงกัน
ไม่ทิ้งกันอ่ะ
เดี๋ยวมันไม่ซิงกัน
เงียบมากเฮ้ยเครื่องเงียบนะ
เปล่ากูดับเครื่อง
เฮ้ยเขาไม่รู้หรอกว่ารถราคาไหน
อย่าไม่ลงมึงว่าพวกเขาหงุดหงิดกันยัง
มึงหงิดแล้ว
เหรอ มาแล้ว
พร้อมไหม
ปกติใครขับ
ปกติตากล้องเราขับ
ผมทำอะไร
นอน
วันนี้อยากได้อะไรเดี๋ยวจัดให้หมดเลยเดี๋ยวขับให้ด้วยเพราะว่าวันนี้ผมมากับ Toyota FortunerLeader S พิษ
ไปไหนอ่ะ
เปิดประตูให้กูหน่อย
นี่มันที่เติมน้ำมัน ผมไม่มีอะไรเลยไม่มีใครอยู่ข้างหลังเลยอ่ะ
ปลอดภัยไหมล่ะคุณเห็นไหม
สุดยอดอ่ะชัดด้วย
กูนี่ผมถอยสบายใจเลยเนี่ยไปไหนนะ
ยอดเขาเทวดา
นี่ใช่ไหม
ใช่ครับไหนใช้เวลาเท่าไหร่ อุ้ยสี่ชั่วโมง
แป๊บเดียว
อะไร
ร้องไห้ทำไมอ่ะ ไม่ใช่ยังไม่ได้ไปไหนเลยไม่ต้องซาบซึ้งขนาดนั้นก็ได้ผมขับรถให้คุณนะ เป็นอะไร เฮ้ยเสียงเป็นอะไรอ่ะ
สำลักลูกอม
ไหวไหมเนี่ยวันเนี้ย
อยากกินน้ำไปซื้อน้ำก่อน ไปซื้อน้ำก่อนได้ไหม
เสียงเป็นอะไร
ขาดน้ำ ก่อนอื่นต้องไปต่อใบขับขี่ก่อนนะ
มีมี
อ๋อมีอ่ะมีเหรอ
มีผมมีใบขับขี่ทุกคนเดี๋ยวเขาไม่เชื่อผมอีกเนี่ยคุณพูดอย่างนี้คนครูก็สงสัยนะอ่าหมดอายุยังเป็นพยานให้กู
อ๋อฮะ อ๋อมี คนน่าจะหมดอายุแล้วคน
ไม่คน เออวันนี้ไม่เหงานะปกติเราแยกกันมาอ่ะพูดตรงๆปกติเราแยกกันไหม
แยกกันครับ
คุณขับคันหนึ่งผมขับคันหนึ่ง
ขับขึ้นถึงเหรอ
อ่ะคุณคิดว่าเขาเทวดาสูงไหม
สูง
แล้วมันต้องเป็นบันไดขึ้น
เอาเหรออ๋อนึกว่ารถขับถึงอะ
ไปถึงตรงตีนบันไดเลย
เอาจริงนะ
ใช่
โอเค
ส่วนบันไดเขาบอกว่าโหดที่สุดในย่าน
ห้ามรถออฟโรดที่รถออฟโรด
ห้ามออฟโรดออก
ฮะ
ห้ามออก
เฮ้ยรถเราไปได้ใช่ไหม
อ๋อฝนแรงหลายวันแล้วปกติรถเล็กนี่ลำบากเลยนะบอกเลยฝนแรงมาหลายวันแล้วพีท
ครับ
แสดงว่าถนนเราไปได้
อันนี้คือทางเข้าต้องไปหมู่บ้านนี้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าถนนจะเป็นอย่างเงี้ยถ้าไปกับตรงพุเตยทำไงล้อหลุด
โอ้โห
เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าไปได้ไหม
โอ้แรงอะเนี่ยเฮ้ยนี่มันล้อร้อยสิบเจ็ดนิ้วนี่
หลุดไหมอย่างงี้
โอ้ยางก็ดี
มั่นใจไหมทางนี้
มั่นใจ
เนินแบบนี้คุณ
เฮ้ยกดกด power เลย
รู้ได้ยังไงว่าผมจะกด power วะ power mode
โอ้โห
ไปเลยเพิ่มสมรรถนะ
เหยียบเลยเหยียบมิดเลย
ไปดิเนินกลัวไหมล่ะ
หลังติดเบาะ
เฮ้ยพุ่งเฮ้ยเฮ้ยหลังติดเบาะเฮ้ยทำไมมันพุ่งเงี้ย
หลัง เฮ้ยรถแรง
เอาอย่างนี้เอาเนินก็เนินโอ้ยพุ่งพุ่งพุ่งเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ชินไม่ชินมันแรงอ่ะเฮ้ยทำไมมันแรงสมรรถนะดีเนี่ยพอมันเปลี่ยนเป็น power แล้วผมรู้สึกว่า
มั่นใจอ่ะ
เออมันเหยียบแล้วมันไปเลยอ่ะเฮ้ยแต่ดัง
เฮ้ยทาง
ทางลาดชันเนี่ยลาดชันเนี่ย
ลาดชันแล้วขู่ขา
เราต้องเบรกบ่อยเบรกบ่อยเป็นไงเรามีระบบป้องกันล้อล็อกและกระจายแรงเบรก
โค้งโค้งเขาโค้งทำไง
ระบบควบคุมการทรงตัวก็มี
โอ้โห
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะด่านตรวจหนึ่งร้อยเมตรเออกูสบายใจแล้วกูถึงด่านแล้วกูจอดด่านแล้วกูเดินไปดีกว่าถนนเป็นไงบ้างครับ
ก็จะประมาณเนี้ยครับพี่ก็จะเป็นแบบว่ามันแห้งแต่
แห้งอยู่
อ่าแห้งอยู่คือฝนไม่ตกแต่ทีนี้คือก็จะเป็นแบบมีร่องลึกบางช่วง
อ๋อแต่เราหลบได้
อ่าหลบได้ขับขึ้นได้ปกติครับพี่
อ๋ออยู่ที่ฝีมือเราแล้วบนเขาก็ขึ้นได้ปกติ
ใช่ครับพี่ก็ไปถึงณที่จอดรถได้แล้วก็เดินทางเท้าได้เลย
ไม่เหนื่อยแน่
เหนื่อยแน่ๆชั่วโมงครึ่งพี่เก้าร้อยเมตร
แค่เก้าร้อยเมตร
ชั่วโมง
แต่อย่างนี้เลยนอกจากผมต้องทนกับถนนผมต้องไปทนกับทางเดินนี่แหละคือความพิเศษของที่นี่
นี่เราอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เราอยู่นู่นนี่
ฮะเฮ้ยอยู่นี่เหรออ๋อเหรอ
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นลูกรังสลับคอนกรีตส่วนตรงนี้จะเป็นทางลาดชันให้ระวังตรงนี้คือจริงๆก็คือระวังเกือบทั้งเส้นสู้ไหม
สู้เดี๋ยวไปขึ้นรถเลย
มีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันด้วยเนาะถนนก็ดีอยู่นะพีทว่าไหมก็ไม่ได้แย่นะ
ขับได้ขับได้ไม่แย่เลย
ผมว่าไม่ได้แย่เลยถ้าเป็นรถเราไม่ไหว
รถเราบอกบอกแย่มากไม่มาหรอก
นี่แดดเริ่มมานะ
อืม
โชคดีที่แอร์เขาเป็นนี่ dual zone
เอาเหรอครับ
ข้างหน้าจุดชมวิววะ
เอ้าถึงแล้วเหรอ
ถึงจุดชมวิวที่หนึ่งพักก่อนไหม
พักก่อนไปชมวิว
ชมวิวก่อนนะ
อุ้ยสวยมากเลยเราโมเมว่าที่เนี่ยแหละเขาเทวดา
โอเคแล้วถึงเขาเทวดาแล้วภาพก็คล้ายๆอยู่นะ
คล้ายอยู่
ใช่ไหมกลับเลยไหมอันนี้แค่จุดที่หนึ่งยังสวยขนาดนี้แล้วคุณคิดดูว่าเดี๋ยวเราขึ้นไปยอดเขาเทวดาสวยขนาดไหน
เราลุยน้ำด้วย
ผ่านน้ำเลย
โอ้โห Fortuner สุดยอดอ่ะ
นี่ผมสุดแล้วเหรอ
นี่ไงจอดเขาบอกให้จอดตรงนี้เนี่ย
อ๋อขึ้นเขาเทวดาจอดตรงนี้อ๋อที่จอดรถใช่ไหมครับยี่สิบ
ครับ
จ่ายเลยไหม
ได้
จ่ายก็ได้
จ่ายก็ได้
เดินเหนื่อยไหม
ครับจะล้อกว่า
โอ้เหนื่อยนะ
ไม่เท่าไหร่หรอก
ไม่เท่าไหร่นะ
ของบ้านนอกเนี่ยมันวิ่งในป่าเนี่ยไม่กลัวหรอก
อ๋อ
คนในเมืองเนี่ยเดินช้า
บอกคนในเมืองเดินช้า
คนในเมืองเดินช้า
ผมอยู่ตรงนี้เดินไว
อ๋อนี่คือคำแปลเหรอ
ใช่แปลให้
ฟังรู้เรื่องเหรอ
บอกเราเดินช้าเราเป็นคนในเมือง
โอ้ยลุงพูดอย่างนี้ มึงไม่ล้างกูล่ะ
ไม่ล้างปล่อยเลย
คุณลุงดองนี่คืออะไรคุณลุงดอง
คุณลุงดองนี่นะ
เป็นภาษาเขาไหมอ๋อแล้วมันแปลว่าอะไร
ข้างบน
อ๋อแปลว่าข้างบน
ข้างบน
อ๋อคือคุณลุงดองนี่คือข้างบน
ครับ
ลุงดอง
คุลงดอง
คุณลองดอง
ครับ
อ๋อคือข้างบน
ข้างบน
อ่าโอเคขอบคุณครับผมจะเดินไปคุลุงดอง
ครับ
แล้วก็คุลุงแดวลงมา เอางง ขอบคุณครับ
งง
พูดอะไรกูก็ไม่รู้
ลุงก็งง
อืม Toyota FortunerLeader S พาเราตะลุยเส้นทางมาเรียบร้อยแล้วต่อไปเป็นเส้นทางที่ขาเราจะต้องฝ่าฟันขึ้นไปยัน ไปถึงยอดเขาเทวดาด้วยเท้าของเราเอง
ใช่ครับต้องขอบคุณ
เราต้องเดินตั้งแต่ตรงนี้เหรอ
นั่นดิ
ไกลไหมครับ ไกล โอ้โห โลนึงเลยนะอันนี้คือขึ้นไปกันมาแล้ว
โอ้
เออคงไม่ไหวแล้วล่ะกูกลับไปกับเขาดีกว่า ขอบคุณครับ
ยอดจริงพี่
มันเหนื่อยใช่ไหม
แต่สวยพี่ขึ้นไป
อ๋อแต่สวยแต่เหนื่อยสุดยอดอืมโอ้โห
ดูดิให้ยังไม่ถึงทางบันไดอะนะแค่เดินเนี่ยโอ้ยเพิ่งถึงหน้าปากทางว่ะ
ห้ามให้อาหารสัตว์ป่าทุกชนิดเดี๋ยวก่อนกูสงสัยอันเดียวเนี่ยมันสัตว์ป่าไหมปลาเนี่ย
นี่เหรอบันไดเหรอ
มันก็บันไดเตี้ยๆเปล่าวะๆขั้นมันสั้นนะแต่ไกลเป็นไงครับไกลไหม
เดินเรื่อย
ไกลมากครับใช้เวลาขึ้นประมาณเกือบๆสองชั่วโมงครับ
ขึ้นสองชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่ขึ้นจากตรงนี้ถึงข้างบนอย่างเดียวอะไม่รวมนั่งพักอะไรนะ
แต่ลงเร็วหน่อย
ลงเร็วหน่อยครับลงประมาณที่ห้าทีมั้ง
อ๋อเหรอ
ครับไวลงอะ
อ๋อลงไว
แต่วิวสวยไม่มีอะไรค่านะผมบอกตรง
วิวสวยไม่มีอะไร
วิวสวยใช่
อ๋อ
วิวสวยมากพี่ต้องเตรียมน้ำขึ้นไปด้วยนะ
อ๋อ
เพราะผมก็ไม่ได้หิ้วน้ำไปก็ลำบาก
พอจะถ่ายภาพถ่ายวิดีโอมาฝากผมไหมผมจะได้ไม่ต้องขึ้น
โอ้พี่สวยต้องมา
อ๋อต้องไปดูเองขอบคุณครับขอบคุณครับ
ข้างบนนี้เหมือนภูทับเบิกเลย
โอ้
แต่ถ้าเราขับรถไปภูทับเบิกก็พอกันเวลาพอกัน
เออผมเห็นด้วยไป
เฮ้ยเป้าใหญ่เหรอแบงค์
เออบอกเขาไปพิษ
เป้าใหญ่เนี่ยเนี่ย
บอกเขาไปเลยพิษ
เป้าใหญ่ไง
มากไหม
มากมาก
บอกเขาไป
เป้าหูเป้าโคตรใหญ่อะ
เออ
ต้นเนี้ยต้นเนี้ย
อะไร
ต้นเนี้ยต้นเนี้ยอ๋อคนละเป้ามันเป้าเล็กเป้าเหรอ
กูสั่งหลงดีใจนึกว่าชม
ไม่ใช่ต้นเป้าใหญ่ฝนเริ่มตกเยอะ
อ๋อเขาบอกฝนตกแล้วถนนเป็นไรนะ
ฝนตกก็จะเป็นเลนเป็นโคลนแล้วก็เป็นติดลมได้
อ่ะงั้นเราควรรีบขึ้นไหม
แต่เรามากับ Fortuner ไม่เป็นไร
เอาจริงๆเจ็ดร้อยเมตรไม่น่าสองชั่วโมงได้นะ
ใครอยากมาเดินกับเราบ้างเราเปิดให้คนมาเดินกับเราดีกว่า
เฮ้ยข้างบนมีที่พักพี่ไป
ไหน
สองร้อยพี่
ไหน
มึงเดินเลยป้ายถึงสองร้อยแล้วพักสองร้อยนะ
ไปเลย
ลุยอะไรพักคนหนึ่งสิ
บอกคนโน้นบอกคนโน้น
มึงมีเพื่อนใหม่ที่ฟิตกว่ากูใช่ไหมล่ะ มึงชอบเพื่อนใหม่มึงที่ฟิตกว่ากูไง
อย่าเสียงดังหมาไม่ชอบ
อ๋อคือกูทำอะไรก็ผิดไปหมดแล้วตอนเนี้ยมึงไปกันสองตัวเลย
กูไปตัวด้วย
ไปกันสองตัวเลยกูรอนี่แหละรถน่ะระบบเยอะนะทำไมตัวกูไม่มีระบบอะไรเลยวะไม่มีช่วยเหลืออะไรอะ
ระบบช่วยหายใจต้องการระบบช่วยหายใจป่ะ
โอ้ยกูต้องอยู่โรงพยาบาลหรือเปล่า
นี่ไงเป่าปากไหม
ให้กูเป่าปากหมา ไม่ใช่ละ
ระบบช่วยหายใจ
ไม่ใช่ละมันชวนกันไปสองคน
นะ
นู่นเอาเพื่อนมึงไม่รอมึงเลยอ่ะเพื่อนมึงทิ้งมึงละ
เขาลงมาหาแล้ว
เอาลงมารับมึง
เออ
ยังต้องการกูอยู่หรือเปล่า เขาบอกว่าข้างหลังมันจะชันกว่านี้จริงไหมหลัง
ใช่ครับข้างบนชันกว่านี้หน่อย
แต่ได้อยู่เนาะ
ได้
ระดับเราได้เนาะ
ไม่ได้แล้ว
นู้นอะไรอ่ะไม่ได้ดูอ่ะ
ป้ายเขาเขียนปวก
อันนี้
ใช่
มีป้ายให้มันด้วยเหรอจริงเหรอ
ตอนแรกผมนึกว่ามันขึ้นมาเฉยๆไอ้ป้ายนี้มันต้องเป็นต้นไม้อะไรสักอย่าง
ใช่ เออ
แต่มันคือปวก
โอ้ป้ายของปวกนี้เนี่ยมันอยู่มานานแล้วเนี่ย
ห้าร้อยเมตรแล้วเหลือแค่สามร้อยเมตรเราจะได้เห็นวิวสุดอลังการที่เราขับรถอย่างยากลำบากมาจนถึงตรงนี้
ครับผม
เส้นทางยากลำบากมาก
แต่เดินนี่ยังพอได้นะยังไม่เท่าไหร่นะ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้
เหนื่อยแล้วโอ้ยไม่เอาอย่ามาตอมกู
หวานมากหวานมาก
ไม่เอาดิไปไปต่อต่อต่อตอมแล้ว
ไม่ใช่เพื่อนนะไม่ใช่เพื่อนนะ
มึงกลัวไหมมึงกลัวไหม
กลัวมันต่อย
กลัวเหมือนกัน
ว้าย
มันอยู่ที่ใครมันอยู่ที่ใคร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตามมาเฮ้ยโอ้ยมันตอมหู
ขึ้นมามาแล้ว
ขึ้นมาแล้วเนี่ยไปเพราะว่ากอหญ้าน่ะ
เหรอ
อืมเหนื่อยเลย
โอ้ท่ามึงเหมือนขึ้นไปมาแล้วจริงๆอ่ะ
จริงไม่เหนื่อยอ่ะ
อีกไกลไหมครับเนี่ย
นิดเดียวครับไม่เยอะ
โอ้
นิดเดียวครับ
นิดเดียว
นั่งพักแปดรอบป่ะผมครับ
นั่งพักแปดรอบไม่นิดแล้วแหละ ขอบคุณครับอันนี้คือไปหรือกลับจริง
หาจริงดูรู้ไหม
อ๋อมีรูปด้วย
โทรศัพท์หน่อย
อ๋ออันนี้เขาถอดรองเท้าเดินนี่คือเป็นอันนี้เป็นเป็นเทคนิค
เปล่า เท้าเป็นแผล
โอ้ยเป็นแผลไง
ข้างบนสวยนะ สวยอ๋อมีเซเว่นด้วยเพิ่งมาอีกแล้วพิษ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 เอามันบางของมึงกูจะโยกไปให้มึงอย่าหนีกูดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใหญ่เลยอย่างอุ้ยหน้าไม่เอาหน้าเอาไปให้พิษเอาไปให้พิษ เอาไปเออกูไปแล้วกูหนี
ว้ายว้าย
ไป ไป ไปไปไปกับพิษแล้วตัวนี้ไปกับพิษแล้วว่าเอาไปส่งให้กันได้พิษมันอยู่บนหัวพิษอะเท่าไหร่นะ
เจ็ดร้อยแล้ว
โอ้ย
เหนื่อยวะ
อีกร้อยเดียวเอง
เฮ้ยน้อยเดียวถือว่าขึ้นเร็วนะวันนี้
รวดเดียวเลยนะ
เพราะว่าปกติแบบว่าเราจะมีไกด์นำไง
ใช่
เราจะยืนพักคุยกับไกด์นานๆหน่อย
ใช่
วันนี้ก็ไม่ค่อยไม่มีไกด์แล้วก็
คุยกับหมา
คุยกับหมาแต่ว่าหมาบางทีหมามันขึ้นไปก่อนมันต้องลงมาใหม่คือมันเยอะมากจริงเลย
อะไร
ตัวเนี้ยเว้ย
อย่าส่งมาให้กูไม่เอา
เดินขึ้นไม่เหนื่อยเท่าไหร่
ไอ้เจ้าไอ้เอาไปเอาไปเอาไปทีไอ้พิษเอาไปไอ้พิษมันอยู่ไหนเฮ้ย เอาไปได้ยังได้ยัง มันอยู่ไหนมันวิ่งไล่มึงอ่ะไปแล้ว
ไม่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 ไอ้ตัวทำเหนื่อยเนี่ยไอ้ตัวทำเหนื่อยเนี่ย
เอาไปให้หมาให้หมากินเอาไปให้หมากิน
เฮ้ยช่วยหน่อยดิ
ช่วยหน่อย
กอย่าก
กอย่ากอย่ากอย่าเฮ้ยเฮ้ยกอย่าช่วยด้วย กอย่าอ้า
เฮ้ย
ไอ้กอย่า กอย่ากอย่า
กอย่าไม่
มันก็คือมันก็หนีกูไอ้ มันโดนมืออ่ะ
เออ
มาเอาไปเอาไปเอาไป
ไม่สำรวมเลยเข้า
เอาไปเอาไป
ไม่สำรวมเลย
มึงสำรวมสิอ่ะมึงยืนนิ่งๆอ่ะมึงยืนนิ่งๆมันอยู่ไหน
ไม่รู้
อยู่ข้างนู้น
ไปอ่ะไปตรงนู้นเนี่ย
ไปชมวิวดีกว่า
ไปตรงนู้นอาจจะไม่มี
เออวิวสามจังหวัดคุณ
อ๋อ
คุณจะเห็นสามจังหวัดเลยนะผมคิดว่ามุมนี้จังหวัดอะไร ฟังเสียงดีๆได้ยินเสียงน้ำตกไซโยกไหม
โอ้
ไซโยกน้อยกับไซโยกใหญ่พอถัดมาได้ยินเสียงนี่ไหมเมืองมาริกาได้ยินเสียงไหมเสียงคนคุยกันในเมืองมาริกาได้ยินไหม
เฮ้ยเฮ้ย
ตรงนี้กาญจนบุรี
ตายาวแล้วหูยาวด้วย
พี่ลองฟังเสียงลมลมยังเน่อเลยตรงนี้
เน่อเหรอครับ
ฟังได้ยินเสียงลมเน่อไหม
เน่อจริงๆด้วย
เออลมเน่อ
สวยสวยเออ
ได้ยินเสียงบ้านแหลมสุพรรณไหม
ไอ้ห่า
ไอ้ห่า ลองฟังดูตะโกนเรียกเด็กยิงหลวนนี่
ไอ้ห่า
อุทัยก็คือทางนี้อันนี้มองเห็นสีเทพไหมล่ะ
เห็นเลยเป็นพีระมิดเลย
เป็นพีระมิดเนี่ยจะไปตรงนั้นเลยนะสีเทพนะเห็นวิวคือได้เห็นวิวสามจังหวัดคุ้มไหม
คุ้มคุ้มอย่าตอมได้ไหมขอร้องเถอะ
ยังไม่เลิกอีกเหรอ
ยังไม่เลิกเลยเนี่ย
เราก็พี่คิดได้เหมือนกันนะพี่ มึงอะไรมึงเอียงทำไมเนี่ยโอ้มันมาคู่กันมันทะเลาะกัน
เออมันมันทะเลาะกันตั้งแต่ข้างล่าง
มันมันแย่งกันว่าจะใครจะกินเรา
เออ คือรู้แล้วทำไมเขาลงกันไวคือเขารำคาญไอ้สองตัวนี้เนี่ยรำคาญมันเนี่ย
เฮ้ยมันตอมหู
ว้าย
ใส่มือ
เอาอะไรกันนักหนาเนาะ
เออผมไม่อยากคุยกันตรงนี้แล้วอะ
ไปดีกว่า
เนาะ
ผู้พิชิตอันนี้แปลว่าผู้พิชิต
เฮ้ยเฮ้ยเก่งเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนผมมีความรู้อะเฮ้ย
อันนี้แปลว่ายอดเขานะใช่ไหม
ทำไมมึงเก่งวันนี้อะอยากลงไหม
อยากลงมากเลย
ไม่ดูวิวเลยเหรอ
เกลียดไอ้ตัวต่อนั่นนะ
เจอต่อหมดอารมณ์แล้วแต่วิวสวยไหม
สวย
ตัวต่อสวยไหมสองตัวต่อยกัน
เฮ้ยสวยสวยต่อยกันเพลินเลย
เฮ้ยโอ้ยมันมันตามมึงไปสองตัวแล้วมันต่อยกันอีกแล้ว
กอย่าอยู่ไหนกอย่
กอย่าก็ไม่ช่วยแล้วยังเปิดอยู่
ไม่มีไม่มี
เฮ้ยอย่าไปหลอกเขาสิเขาจะไปซื้อของเดี๋ยวข้างบนเขาขายไม่ได้มีก็บอกมีพี่จะไปแกล้งเขาโอ้ยนั่งกันเต็มเลยครับ
จริงๆ
น่าเชื่อ
นี่เนี่ยกินน้ำที่มีนี่แหละ
มันเป็นลานโล่งๆใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้ยสวยมาก
คุ้มค่ามาก
ใช่คุ้มค่า
แต่ว่า
ค่ามากกว่า
เนี่ยลงลงเร็วเพราะไอ้พวกเนี้ยมันตอมเราเนี่ย
อืม
รำคาญ
ผมขึ้นเร็วก็เพราะไอ้ตัวนั้นแหละ
หนีมันเหมือนกันใช่ไหมครับ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ถามเลยเห็นเห็นหมาไหม
อ๋อ <laughs> คือมึงห่วงห่วงหมาไม่ได้ห่วงเพื่อนมึงละแล้วระหว่างเพื่อนอยู่กับหมาอยู่มึงอยากได้อะไรอยู่
เพื่อนอยู่แต่หมาหายไง
<laughs> ด้านไหนดีกว่ากันเนี่ยกูเริ่มไม่แน่ใจละ
ไม่กูเว้ยสงสัยว่ามันหายไปไหนมันเป็นอะไร
มันถึงมึงเชื่อไหมพอมึงไปถึงข้างล่างนอนรอมึงอยู่ข้างล่าง
จริงเหรอดีจัง
บอกเลยว่ายอดเขาเทวดาสบาย
ไอ้ขาขึ้นมันเหนื่อยอยู่ทุกคนคือเรามีอุปสรรคคือไอ้ตัวต่อ
ตัวต่อ
มันจะทำให้เราต้องวิ่งบ่อย
ใช่แต่เราก็สู้ได้ที่เหมือนกับ Fortuner เขาก็ลุยมาถึง
ใช่ครับผม
ขาเราก็ลุยขึ้นไปถึง
ใช่
ถ้าไม่ได้ Fortuner มาวันนี้มาไม่ถึง
วันนี้มาไม่ถึงจริงๆครับ
อ่ะจริงๆนะเอาพูดตรงๆนะถ้าคุณเช่ารถให้เขาขับมาไป หนึ่งพันกับ หนึ่งพัน สองพัน แล้ว
อ๋อ สองพัน แล้วแพงอยู่นะ
ปกตินี่คือเราต้องแยกกันมานะทีมงานไม่ได้มากันแบบนี้นะแต่ว่ามากับ Fortuner มาด้วยกันได้คุยกันตลอดทางสนุกไหม
สนุก
เออ
อย่าลืม
เรื่องอะไร
สักคันนี่
สักคันใช่ไหมระบบ safety เขาก็ดีถุงลมนิรภัยก็เจ็ดจุดคือระบบความปลอดภัยนี่คือครบเลย
เอ บี เอส มี
ครบเลย
ครบครับ
ใช่ไหมขับก็มั่นใจไหนจะ power mode เมื่อกี้ที่เราลองกันนะคือให้มาครบขนาดนี้คุณล้านสองนิดๆเองคุณคือได้ครบขนาดนี้อันนี้พูดตรงๆนะ
พูดตรง
เราก็ใช้รถราคาประมาณนี้อยู่
อ่าใช่ครับ
แต่เรารู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์เท่าคันนี้นะ
ใช่
อันนี้คือคุณไปไหนก็ได้จุของได้ดีเหมาะกับช่องเรามาก Toyota FortunerLeader S ความเหนือระดับสำหรับผู้นำรุ่นใหม่จริงๆใครสนใจก็ไปลองขับกันได้ที่โชว์รูม Toyota ใกล้บ้านนะลองไปดูบอกเลยว่าเยี่ยมจริงผมลองแล้วไปลองขับดูจะได้รู้ว่ามันว่าที่ผมพูดมันจริงไหม
อ่าใช่
คุณไปที่ศูนย์โตโยต้าแล้วบอกเขาว่าขอยืมขับมาที่เขาเทวดา
ได้หรอ
ผมลองแล้ว
ครับผม
ไปรอดไหม
รอดรอดครับ
อืม
โอเคไหม
ฉีดให้ทั่วทั้งหลัง
ได้ครับ
หลังรถอ่ะหลังรถให้กูบอกมึงว่าอะไรนะ
ฉีดเต็มหลังรถไง
อันนี้หลังกู
เดี๋ยวตาไม่ค่อยดีมันมืดแล้วเดี๋ยววันนี้เราไปกันก่อนดีกว่า
นะ
ปิดคลิปดีกว่า
สำหรับคลิปนี้
ครับ
ก็จะมีประมาณนี้ประมาณนี้เอาแห้งยัง
แห้งแล้วแห้งแล้ว
อ่าเออสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ใครไม่กดตามอย่าลืมกดติดตามนะครับเรามีคลิปใหม่วันพฤหัสแต่ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
ครับผม
เป็นกำลังใจให้เราด้วย
ครับ
แต่วันนี้ไปแล้วนะ
ได้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป่า เป่ารถ
อุ้ย
มึงเก็บเถอะ